สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาบอกวิธีการบ่มเตมเปนะคะ บ่มยังไงถึงจะกันแมลงได้กันมดได้นะคะ ซึ่งวิธีการนี้ได้มาจากลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นลูกค้าประจำของทางร้าน DCR Healthy Food นะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ต้องมีอะไรมา รีวิวนะคะ พอดี ซื้อคอนโดมุ้งมาเพื่อบ่มเทมเป้เลย เพราะว่าสั่งเทมเป้ จากน้องรุ้งมาได้หลายรอบแล้วจะเจอปัญหาเรื่องพวกแมลงพวก มดมา เชยชมเทมเป้ของเรา มันใช้ได้โอเคเลยนะคะ มันก็จะมีที่เปิดปิดให้เราสามารถขยับ มา ขยับได้ง่าย แต่พอดีตั้มรีบใช้ก็เลยแขวนได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันทำให้มาตัวนี้มันมาลากที่พื้น ถ้าเราสามารถแขวนลอยๆเลยได้